การแถลงปิดคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ยังไม่ใช่บทสรุปนะฮะคุณผู้ชมครับ มันเป็นบทสรุปของตำรวจแต่ไม่ใช่บทสรุปของคดีเพราะว่าเมื่อตำรวจสั่งฟ้องในข้อกล่าวหาต่างๆแล้วก็ต้องไปดูอัยการ จะว่ากันอย่างไรและหลังจากนั้นก็ต้องไปดูว่าศาลจะตัดสินออกมาว่าอย่างไรแต่ในส่วนของตำรวจและก็ทนายเดชาตอนนี้ก็มีความเชื่อมั่น ในพยานหลักฐานและคลิปวิดีโอนะครับที่จะทำการเปิดออกมาในวันนี้ โดยที่ข่าวสดได้มีการนำเสนอเรื่องของ ทนายเดชาไว้ขนาดนี้เลยนะฮะบอกว่าทนายเดชาลั่น ชัดยิ่งกว่าชัด วันนี้ตาสว่างตำรวจแถลงเปิดคลิปทั้งหมดนะครับเปิดคลิปทั้งหมดแตงโมตกเรือยังไงมีตบตีล่วงเกินหรือไม่6คนไม่รอดขึ้นบัญชีหนังสุนัข10คน คนบนเรือมี5คนทำไมถึงพูดว่ามี6จะรวมใครด้วยหรือเปล่าและที่บอกว่า ขึ้นบัญชี หนังสุนัขอีกเป็น10คนเนี่ยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าจะดำเนินคดีกับคนที่หิวแสงกับคนที่ออกมา ให้ข้อมูลทำให้สังคมสับสนหรือไม่แต่อีกด้านหนึ่งอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจแถลงเสร็จเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดเผยคลิปข้อมูลสำคัญด้วย วันนี้มีให้ติดตามกันหลากหลายแง่มุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่ามันยังไม่จบนะมันต้องไปตัดสินกันที่ศาลพูดถึงทนายเดชาณขณะนี้นะครับก็มีประเด็นกับชาวเน็ตชาวโซเชียลมีเดียด้วยนะครับอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวทีนี้ผมมีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชมครับ เป็นอดีตผู้พิพากษานะครับเป็นเจ้าของเพจกฎหมายชนบทก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย หลายรอบแล้วนะครับหลายรอบแล้วก็พูดถึง ทนายเดชานะครับคือแกก็บอกว่าไม่ได้ไปก้าวล่วงคดี นะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องของเจตนาฆ่า หรือเป็นเรื่องของการประมาทเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่ประเด็นนี้สำคัญแกพูดออกมาว่ามุมน้ำเงินมวยรอง ไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไงบอกว่าใครถูกทนายเดชาฟ้องคดีหรือว่าแจ้งข้อหาหมิ่นประมาท ที่เกี่ยวข้องกับคดีของแตงโมชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมทางคดียินดีส่งทนายความไปต่อสู้คดีให้ครับ อย่าขู่มากนักผมกลัวการไปโรงพัก แล้วก็ศาล ไม่รู้นะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหา อะไรกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ออกมาพูดถึงว่าถ้าใครโดนทนายเดชาฟ้องนะครับก็มีชมรมที่เขา พร้อมจะช่วยเหลือในทางกฎหมาย นะ อดีตผู้พิพากษาท่านนี้ยังบอกนะครับว่า คดีน้องแตงโมเนี่ย ก็ยังไม่ถึงที่สุดนะนี่ไงอย่างที่ผมบอกไป พนักงานอัยการต้องมีความเห็นสั่งว่าพนักงานอัยการจะฟ้องบุคคลในข้อหาอะไร ต่อเมื่อศาลได้ดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีจนแล้วเสร็จและมีคำพิพากษาแล้วหากไม่มีฝ่ายใดอุทธรณ์ฎีกาคดีจึงจะถึงว่าถึงที่สุดนะครับ อยากจะขอความกรุณาทางฝ่ายผู้เสียหาย โดยเฉพาะทนายความก็อย่าเพิ่งดีใจ ดีอกดีใจจนเกินไปอย่าเพิ่งดีอกดีใจจนเกินไปเพราะขั้นตอนทางกฎหมายมันยังมีหลายขั้นตอนครับ วงเล็บขอย้ำอีกครั้งกรุณาอย่าทำให้สังคมสับสนนะครับ ส่วนศาลจะตัดสินคดีนี้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือประมาทหรือว่าเป็นเจตนาก็ขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานที่ปรากฏ ในสำนวนเท่านั้น เป็นไงคุณผู้ชมครับมันก็ยังไม่จบอยู่ดีเพียงแต่ว่าวันนี้ เราคงจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมโดยเฉพาะคลิปวิดีโอที่แต่ละฝ่ายนั้นพูดถึง และรวมไปถึงการที่บอกว่าจะมีคนโดนขึ้นบัญชีหนังหมาเนี่ยเป็น10 คนหมายความว่าอย่างไร รอติดตาม อย่างระทึกใจครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก350 กรัมนะครับเรา ส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ